สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 3 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2565 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการลาลิกาสเปน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลบานเต้ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 01:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร นัดนั้นนะครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลบานเต้ ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลนะครับพวกเขาชนะ 10 เสมอ 3 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลนะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาราเบส ผลคือบียาร์เรอัลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเลบานเต้นะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 8 และแพ้ 11 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเลบานเต้นะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับเลบานเต้เปิดบ้านพบกับบาเลนเซีย ผลคือเลบานเต้เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-4 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่บียาร์เรอัลที่มีฟอร์มที่ค่อนข้างดีกว่า ผมขอฟันธงว่าบียาร์เรอัลสามารถเปิดบ้านชนะทางเลบานเต้ไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติก บิลเบา คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 4 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่านะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับแอตเลติก บิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่าผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่านะครับ พวกเขาชนะ 8 เสมอ 6 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่านะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับโอซาซูน่าบุกไปเยือนทางด้านเกตาเฟ่ ผลคือโอซาซูน่าบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแอธเลติก บิลเบานะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 10 แต่แพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแอธเลติก บิลเบานะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับแอธเลติก บิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด ผลคือแอธเลติก บิลเบาเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ซึ่ง 4 เกมนั้นนะครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่โอซาซูน่าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอธเลติก บิลเบาผมยังมีความมั่นใจไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าโอซาซูน่าสามารถเปิดบ้านชนะทางแอธเลติก บิลเบาไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการลาลิกาสเปน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคาดิสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่า คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างคาดิสนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด 2 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาดิสผลคือเซบีย่าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างคาดิสนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 8 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างคาดิสนะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับคาดิสบุกไปเยือนทางด้านเรอัลมาดริดผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างเซบีย่านะครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 5 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างเซบีย่านะครับอยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่ง 2 เกมนั้นนะครับเป็นทางทีมเยือนอย่างเซบีย่าที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่เซบีย่าต้องบุกมาเยือนทางด้านคาดิส วันนี้ผมมีความมั่นใจไปที่ทางทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับผมขอฟันธงว่าเซบีย่าสามารถบุกไปชนะทางคาดิสได้ด้วยสกอร์1-3 ครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ